เพชร กอเอ๋ยกอ ขอไข่ใน คอขวดของ คอควายเข้า คอคนขึง ฆอระฆังข้าง งองูใจ จอจานใช้ ฉอฉิ่งตี ชอช้างวิ่ง ซอโซ่ล่าม จอกระเชอคู่ ยอผู้หญิงโส ดอชฎาสวม ตอประตักหุน สอสัณฐานเข้ามา หอนางมณโฑหน้า
ขาว
ทอผู้เฒ่าเดิน ณอเณรไม่ ดอเด็กต้อง ตอเต่าหลัง ถอถุงแบก ทอทหารอด ธอธงคน ธอธงคนนี้ นอหนูฝัก บอใบไม้ทับ บอใบไม้ทับอะไร ปอปลาตา ผอผึ้งทำ ฝอฝาทน พอพานวาง ฟอฟันสะอาด
ตัง
ภอสำเภากาง
ไปไม่
มอม้าคึก ยอยักษ์เขี้ยว ยอยักษ์เขี้ยว รอเรือพาย ลอลิงไต่ วอแหวนลง วอแหวนลง พี่เพชร วอแหวนลง วอแหวนลงยา
ยา
ศอศาลาเงียบ สอบอฤๅษีหนวด
หนวดยาว
สอเสือดาว
ดาว
หอหีบใส่
บ้า
จอจุฬาผ้าไพ ออ่างเนือง
เนือง
ฮอนกฮูกตา เฮ้ย ตบมือ ตบมือ เก่ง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  น้องนายตบมือให้แล้ว <laughs> ตบมือ ตบมือดิ ตบมือ ตบมือ พี่เพชรตบมือ พี่เพชรตบมือ เออ